สวัสดีครับ มาเด้อครับ พุทราดองนี่ครับ จัดไปครับ สองห่อครับพี่น้อง ว่าจะเอาสามยังกินบ่หมด ไว้กินใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่ แช่เย็นกรอบๆครับ พริก เอาโรยเบิ่งนำครับ ทั้งโรยทั้งนี่ละ เอา <laughs> ผมเห็นแต่เจ้ากินผมก็อยากลองอะนะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน แต่ผมชิมเบิ่งละ กรอบๆ แซ่บๆ ครับ มีรสนมกลมกล่อม <laughs> มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับ มาครับผมครับ แซ่บๆ นำกันครับ มาเด้อ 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 รอบดึก รอบดึก นึกอยากพอดีนะครับ แช่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้ว <laughs> เหลือไว้ห่อหนึ่งถุงหนึ่งเลยครับ สั่งมาในติ๊กต็อกพี่น้อง มา ลุยเลย ซิมเบิ่งแล้วแหมมันหอม มันกลมกล่อมกรอบนะครับ ผู้เพิ่นเคยกินก่อนเพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยกินนี่แหละครับ มา อื้อหือ คักอีหลี สั่งมาสามซอง อื้อหือ แซ่บ หน่วยใหญ่อีก วิธีการเขาเจ้าเจาะเอาเม็ดออกเห็นปะ กินบ่จิ้มน้ำจิ้มนี่อาจจะแซ่บกว่า กรอบมีกลิ่นหมักนมนำ แล้วแต่ผู้มัก ผมมีจัดทั้งสองทั้งสามเลย <laughs> อื้อหือ นี่ไงครับ เต็มปาก อื้อหือ แซ่บเลย ไม่ผิดหวัง เหนียวบ้างไง จวดจ้าดฟาดบึ้ม ผมกับ ชาววัง พุทราชาววัง หมากกะทันชาววัง <laughs> กินบ่หมดดอกถ่านนะ กรอบครับ ใหญ่ๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับ